สุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายแล้วครับอืมฝากถึงออมนะคะออมน้องออมนะครับ ถ้าพี่หลิงกลายเป็นโกลเด้นหนึ่งวัน น้องออมจะทำยังไง
น้องออมจะพาพี่หลิงไปกิน
กินกินอะไรฮะ
กินเค้ก
อาหารหมา
อ๋อ
คือตอนแรก ตอนแรกลืมไปว่า ถ้าเป็นโกลเด้นจะกินเค้กคนไม่ได้ก็เลยจะตอบว่า พาพี่หลิงไปกินเค้กสำหรับหมา แต่มันดูตลกก็เลยขำออกมา พาพี่หลิงไปกินของอร่อย
เออ
แล้วก็พาพี่หลิงไปวิ่งที่ทะเล
อืม
อ๋อขอบคุณครับ
แต่โกลเด้นเขาน่ารักนะ
แล้วพอเที่ยงคืนโกลเด้นก็จะกลายร่างเป็นพี่หลิง แล้วเราก็จะได้นั่งไปทะเลด้วยกัน
โอ๊ย
แต่ง fic ปะ
สุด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 ๆเออเที่ยงคืนปุ๊บกลายร่างด้วยต่างหาก
เหมือนแต่ง fic เลยอ่ะ เที่ยงคืนปุ๊บกลายร่างเป็นพี่หลิง
เออแล้วถ้าตอนเป็นโกลเด้นล่ะ เราจะเอ็นดูโกลเด้นยังไงดีฮะ
ก็โกลเด้นอย่างงี้ไง
ไม่เห็นเห็นภาพไหม ไม่เห็นภาพทำอัดทำลมทำอากาศมันไม่เห็นภาพเลยอ่ะน้องออม เออ ยังไงดีอ่ะขอดูหน่อย ขอดูหน่อย เออ ยังไงนะ
อย่างนี้ทำไมเธอไม่เคยเล่นกับโกลเด้นใช่ไหมว่าหน้ามันนุ่มๆ
เออ